เราจะรู้ได้อย่างไรนะคะว่าลูกของเราแพ้อาหารนะคะ ภาวะแพ้อาหารเนี่ยมีอาการที่มาได้หลายอย่างมากนะคะ ที่พบบ่อยที่สุดก็คือผื่นลมพิษเฉียบพลันนะหลังจากที่รับประทานอาหารที่แพ้เข้าไปค่ะ หรือเราอาจจะเห็นลูกของเรานะคะ มีผื่นผิวหนังอักเสบภูมิแพ้ที่แก้มนะคะ ที่ตัวที่แขนขานะคะ ที่เป็นรุนแรงและไม่ตอบสนองต่อการทายานะคะ ก็อาจจะเกิดจากการแพ้อาหารได้หรือบางคนนะคะอาจจะพบน้อยหน่อยก็คือกินอาหารแล้วมีอาการอาเจียนหลายครั้งนะคะ หรือว่าถ่ายมีมูกเลือดปน สิ่งเหล่านี้เนี่ยควรจะต้องมาเจาะเลือดตรวจเพื่อยืนยันการวินิจฉัยที่โรงพยาบาลค่ะ โรคภูมิแพ้มีโอกาสหายหรือไม่นะคะ โรคภูมิแพ้บางอย่างก็หายได้ค่ะ เช่น ภาวะแพ้อาหารในเด็กนะคะ โดยเฉพาะการแพ้นมวัว แพ้ไข่ แพ้แป้งสาลี สิ่งเหล่านี้เมื่อโตขึ้นมักจะหายได้นะคะแต่แตกต่างกันกับโรคภูมิแพ้ทางเดินหายใจ เช่น เยื่อบุจมูกอักเสบภูมิแพ้นะคะ หรือว่าโรคหืดเนี่ย สิ่งเหล่านี้เป็นโรคประจำตัว และก็เป็นโรคเรื้อรังนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม การใช้ยาอย่างสม่ำเสมอเพื่อควบคุมอาการนะคะ ก็จะสามารถทำให้ใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนคนทั่วไปเลยค่ะ จริงหรือไม่นะคะ ที่เป็นโรคภูมิแพ้แล้วจะติดโควิดง่ายขึ้นนะคะก็มีการพูดกันนะคะว่าคนที่เป็นโรคภูมิแพ้เนาะมีน้ำมูกไหลต้องใช้ยาพ่นหรือว่าโรคหืดที่ต้องใช้ยาสูดเป็นประจำจะติดโควิดง่ายขึ้นนะคะ จากหลักฐานในปัจจุบันเนี่ยเราก็พบว่าโรคภูมิแพ้กลุ่มนี้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าใช้ยาอย่างสม่ำเสมอนะคะ สามารถควบคุมอาการได้ดี ก็จะทำให้ไม่เพิ่มความเสี่ยงในการติดโควิด และถึงแม้จะติดแล้วอาการก็จะไม่รุนแรงมากค่ะ